ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง Swing Clinic นะครับวันนี้แขกรับเชิญผมคือคุณครรชิตครับคุณครรชิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชิตเล่นกอล์ฟมานานยังครับ
ทั้งหมด 12 ปีครับ
12 ปี
ฮะ
ต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ก็ถ้าตีทุกปีแหละใช่
ที่ติดเอาตีทุกปีใช่ <laughs> แสดงว่าปีละกี่ครั้งอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เฉลี่ยแล้วก็ออกรอบประมาณสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ครั้งครับ
โอเคก็พอได้สกอร์เป็นไงบ้าง
ครับผม อยู่ที่บางครั้งมันเป็นครึ่งๆนะบางครั้งก็
ฮะ
บางดีๆก็40 บางครั้งก็ไปถึง45
โอเค 45
ต่อครึ่งนะฮะ
นะฮะ
ก็มี แล้วแต่ครับ
แล้วแต่โอเคมาวันนี้เนี่ยปัญหาพกมาแน่
แน่นอนครับ
คืออะไรครับ
คือผมอาการผมคือลักษณะว่าเหล็กสั้นเนี่ย มีอาการที่ว่าถ้าตีออกไปเนี่ย
ครับ
แนวโน้มจะออกไปทางรวบแล้วก็ แต่พอเปลี่ยนมาใช้เหล็กยาวหรือว่าเป็น driver แนวโน้มจะมีทั้งอาจจะเป็น fade slice หรือ hook อย่างแรงได้
โอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวไปชมภาพดีกว่าครับรู้สึกอาการจะหนักๆนะ
สาหัสครับ
มันได้ทั้งสองทางเลย
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวไปชมภาพดีกว่าครับว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับวงคุณครรชิตครับ
ครับ
ปัญหาคุณครรชิตนะครับเกิดจากในช่วง backswing นั้นมีอาการ late off สังเกตว่า plane ของเหล็กนั้นเป็นอาการที่นอนกว่า plane ที่ควรจะเป็นจึงเกิดอาการคร่อมและหน้าไม้เปิดจึงทำให้เหล็กนั้นมีโอกาสรวบหรือเหล็กยาวนั้นทำให้มีโอกาส fade ได้ครับ ปัญหาคุณครรชิตนะครับเกิดมาจากเรื่องของระนาบนะครับภาษาที่ผมจะใช้สอนลูกศิษย์ก็คือว่ามีปัญหาที่เรียกว่า late off นะครับคำว่า late off คืออะไรก่อน นะครับคำว่า late off ก็คือว่านะครับในขณะที่เรามีการ back swing นะครับแทนที่ไม้จะขึ้นไปในระนาบที่ถูกต้อง เรามีการพลิกข้อมือเข้ามาข้างในเร็วจนเกินไปนะครับทำให้ปัญหาหนึ่งก็คือหน้าไม้เปิด2คือระนาบจะแบนหรือทำมุมเอียงขนานกับแนวพื้นมากจนเกินไป นะครับเพราะอย่าลืมว่ากอล์ฟเนี่ยเวลาเราสวิงเนี่ยระนาบจะมีทั้งในแนว vertical หรือแนวตั้งและก็แนวราบไปด้วยกัน นะครับโดยประมาณ แต่ว่าคำว่า late off ก็คือว่าด้วยการที่เราไปพลิกข้อมือทำให้ระนาบนั้นแบนจนเกินไป อันนี้พอแบนจนเกินไปนะครับถ้าเราลงมาทั้งแบนๆอย่างนี้ นะครับเราก็จะตีลักษณะเหมือนกับว่าคอไม้วิ่งเข้าหาลูกก็จะมีอาการแข็ง นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อจะให้ตีลูกได้ นะครับถ้าเราขึ้นไม้ในลักษณะที่เป็น late off แล้ว วิธีเดียวก็คือจะพยายาม ตวัดไปข้างหน้า นะครับแล้วก็ตีเข้ามาจากข้างนอก นั่นหมายความว่าเมื่อนอกเข้าในระนาบของเราก็คือหรือแนวของเราก็จะเป็น outside in เมื่อ outside in นะครับเหล็กสั้นซึ่งมี loft ที่มากกับ offset ที่ค่อนข้างสูง เมื่อเราพลิกข้อมือเล็กน้อยลูกเขาก็จะรวบ นะครับแต่พอเป็นเหล็กยาว นะครับถ้าเราพลิกแน่นอนคงจะรวบเหมือนเหล็กสั้น แต่ว่าอาการเวลารวบของเหล็กยาวหรือหัวไม้มันจะรวบเยอะนั้นเราก็จะเริ่มเลี้ยงหน้าไม้เพื่อไม่ให้ออกซ้ายมากจนเกินไป ก็จะเริ่มเห็นอาการของการ fade ไปเรื่อยๆอาการก็คือพูดง่ายๆว่าเกิดจากการระนาบของเราที่มัน
อืมครับ
late off นั่นเองเอาล่ะคราวนี้ เอาละรู้ละ late off หน้าตาเป็นอย่างนี้ผลมันเป็นอย่างนี้ แล้วทำไงถึงจะไม่ให้ late off นะครับ ปัญหา late off ส่วนใหญ่นะครับเกิดมาจากเราไปยุ่ง เราใช้มือของเราเนี่ยไปยุ่งกับการขึ้นไม้มากจนเกินไปนะก็คือมีอาการไปพลิก ทั้งที่การขึ้นไม้เนี่ยโดยนัยยะแล้วคือแค่นะเหวี่ยงตัวขึ้นไปโดยที่อย่างอื่นคงสภาพเดิมไว้ทั้งหมด นะครับทีนี้ checkpoint ต่างๆที่อยากจะให้นะครับคุณครรชิตมีก็คือ1นะครับเมื่อเราเริ่ม backswing อันดับที่ 1 คือรักษาสล็อตของมือไว้ก่อนคำว่าสล็อตมือก็คือห่างจากต้นขาซ้ายเท่าไหร่ ผ่านต้นขาขวาห่างเท่าเดิมไว้ก่อน นะครับ อารมณ์ที่2นะครับให้ไม้ของเราหรือก้านไม้ของเราเนี่ยชี้ไปตามเส้น target line เสมอ นะครับเส้น target line ก็คือเส้นตรงที่ลากจากเป้ามาที่ลูกผมลากต่อออกไป นะครับ ชี้ไปเรื่อยๆชี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม้ขนานพื้นปั๊บ นะครับโดยประมาณจะมาอยู่บนเส้น foot line เราพอดี นะครับสังเกตหน้าไม้ดีๆว่าจะค่อนข้างเหมือนชะโงกดูลูกเล็กน้อย นะครับบางตำราบอกให้ toe up ก็ได้ครับ toe up แต่ว่าข้อมือเขาก็ต้องไวพอที่จะปิดหน้าไม้ให้ทันนะครับเพราะคำว่าชะโงกดูลูกคือหน้าไม้ที่เหมือนกับว่า square นั่นเองครับเราไม่ได้ไปทำอะไรอยู่เฉยๆหันตัวมารักษาสล็อตไว้รักษาระนาบไว้ให้เหมือนเดิมเปรี้ยง ถ้าเราหมุนกลับมาเหมือนเดิมไม่ทำอะไรมันก็จะกลับมา square เหมือนเดิมได้เหมือนกัน นะครับ เมื่อเราตั้งระนาบได้นะครับ ปั๊บเมื่อเรา backswing ขึ้นมาต่อโดยประมาณนะครับไม้จะผ่านแนวไหล่ขวา ชี้ลงแนว target line หรือแนวลูก นะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาเราซ้อมเรื่องระนาบตรงนี้นะครับเราอาจจะจับไม้อยู่ครึ่งหนึ่ง นะครับเริ่ม backswing ขึ้นมาปั๊บ ไม้ขนานพื้นอยู่บน foot line ได้ไหม นะครับเสร็จปุ๊บผ่านแนวไหล่ไหมชี้ลง target line ได้ไหมถ้าได้แสดงว่าระนาบของเราก็ยังใช้ได้อยู่ ถ้ามีอาการชี้ออกนอก หรือชี้เข้าในมากเกินไปก็คือระนาบเราเริ่มมีปัญหาแล้ว นะครับ คราวนี้ เมื่อขึ้นได้นะครับช่วงลงเพื่อลดอาการความเคยชินเดิมนะครับณตอนนี้ผมคงให้คุณครรชิต นะครับ เหมือนกับ drop ไม้ลงมาหาแนวเท้าก่อน นะครับแล้วก็ turn เข้าหาแนวลูกอีกทีหนึ่ง นะครับก็จะได้แนวหรือระนาบที่ถูกต้องระนาบถูกต้องแนวไม้ก็ถูกต้องแนวไม้ถูกต้องนั่นหมายความว่าลูกเราก็จะเข้าเป้ามากขึ้นนั่นเอง นะครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวให้คุณครรชิตซ้อมสักเล็กน้อยครับแล้วดูซิว่าจะตีตรงขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมภาพกันครับ หลังจากปรับ backswing plane นะครับจะสังเกตว่าในช่วงของการปรับนั้นเหล็กนั้นมีอาการตั้งขึ้นซึ่งก็จะเหมาะสมกับ plane ที่ควรจะเป็นหน้าไม้ก็จะ square ขึ้นแนวลงจะดีขึ้นก็จะตีเหล็กแล้วตรงขึ้นครับ โอเค
อืมตัวผมรู้สึกว่าจะโยกข้างหน้านิดนึงเลยหน้าไม้เปิดหน่อย
นะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าเริ่มเห็น
ใช่ใช่ใช่ถ้าออกขวาแล้วผมค่อยค่อยค่อยดีใจหน่อย
เริ่มคำเป้า ค่อยดีใจหน่อยนะครับ
<laughs> ถ้าเกิดตรงมันตรงๆมันมีโอกาสจะเลี้ยวอย่างนี้
โอเค
น่ากลัว
นะครับคือบางครั้งเราอาจจะฝึกเป็น step ก่อนได้นะครับ
ครับ
คุณครรชิตเพราะว่าการตีแบบต่อเนื่องด้วย speed เดิมเนี่ยบางทีมันเหมือนกับว่าความเคยชินเดิมมันจะแก้ยาก
ครับ
บางทีเราทำเป็น step คำว่า step ก็คือ step take away ก่อนได้ไหมขึ้น half swing ได้ไหมได้แล้วตีทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเริ่มสร้างความเคยชินใหม่ มาทดแทนความเคยชินเดิม
ครับ
แล้วก็น่าจะเริ่มเข้าเป้า นะครับเผลอๆเดี๋ยวอาจจะมีลูก draw แล้วคราวนี้ไม่มี slice คราวนี้ไม่รวบแล้วนะครับน่าจะ draw ได้
ครับ
โดยภาพนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณครรชิต
ครับ
นะครับที่มาให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับก็น่าจะได้อะไรกลับไปแล้วก็มีอะไรฝากท่านผู้ชมได้เห็นด้วยว่าอาจจะมีความผิดแบบเดียวกับเรา
ครับ
นะครับ แล้วก็เพื่อแสดงการขอบคุณนะครับทางรายการขอมอบของที่ระลึกนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับจากปิงมอบให้1อัน
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นบัตรนะครับ ตีกอล์ฟนะครับของสนาม Drive Greenfield
ครับ
นะครับ30 ถาดมูลค่า 1,000 บาท
ครับผม
เดี๋ยวเสร็จไปแลกตั๋วซ้อมต่อได้เลย
ซ้อมต่ออีกหนักเลย
ครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ